ปัญญา
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราได้มาที่อยู่ที่ วัดพระธาตุพนมนะครับนี่เราได้นำหีบที่อาจารย์บำเพ็ญนะครับ ดร.นิวัฒน์ ได้มาให้มาถวายท่านนะครับ วันนี้หีบพระดังกล่าวก็มาอยู่ที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กำลังเปิดนะครับ
ชวนชมนะครับ
โอเคยกเลยครับนิมนต์เลยครับผม
ชวนชมพระ
นี่ครับเป็นพระที่เรียกว่าสร้าง2401นะครับมี เป็นลูกสะดึงครับ ข้างในจะมีตัวถ่วงไว้ทำสมาธิส่งเสียงดังกังวานนะครับ
อันนี้มีข้างใน
ในหีบนั้นก็จะมีพระ เดี๋ยวลองมายกออกมาก็ได้ครับ
โอ้นี่เป็นพระ เมฆพัดใช่ไหม
ครับผมเนื้อเมฆพัดเนื้อเหล็กไหลครับ
นี่เนื้อเมฆพัดนะครับ
ครับ
ประมาณ50 องค์
ครับผมจำนวนผมไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ครับผม
ประมาณนี้
ครับ พระในหีบนี้ก็จะมี คำจารึกนะครับ2401นะครับ เป็นพระที่จะบรรจุในพระธาตุพนมจำลองนะครับ ปัจนี้ พระธาตุพนมจำลองบัดนี้ได้มาอยู่ที่พระธาตุพนมวัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่ามหัศจรรย์นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาอยู่ที่นี่นะครับ นี่นะครับเป็นพระที่สร้างใน2401นะครับ มันมีหมายเลขกำกับใช่ไหมครับ เป็นพิมพ์ครับ เป็นแบบพิมพ์พระ
พิมพ์อันนี้พิมพ์
อันนี้
2401
ครับผมนะมีจารึก มีเรียกว่าจารึกก็เลย2401นะครับ เป็นพระเรียกว่า วังหน้าวังหลังหลายหลายหลายนี่มีแบบพิมพ์
ถ่ายวิดีโอ
เป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับ
เรียบร้อยเนาะ
นี่ครับผม
สวยงาม
ครับผม
อันนี้โยมพ่อนิวัฒน์ได้ถวายมาไว้นะครับ เพื่อ
ครับ
ให้โรงเรียนปริยัติธรรม
ครับ
สามัญศึกษาวัดพระธาตุพนม
ครับ
เพื่อนำไป เป็นของแทนใจให้แก่ญาติโยมผู้ที่มาร่วม บริจาคปัจจัยทนุบำรุงทุนการศึกษาพระภิกษุสามเณรที่วัดพระธาตุพนม ต้องขออนุโมทนา ขอบคุณถ้าญาติโยมท่านใดสนใจก็ มาที่บูธ โรงเรียนปริยัติธรรมได้ในช่วงวันที่ 17 กุมภาถึง 25 กุมภาในงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับที่หน้าวัด อันนี้ก็มา ร่วมบริจาคปัจจัยแล้วก็จะได้พระสมเด็จนี้เป็นของระลึกที่แทนใจเนาะ อันนี้มีแต่ระดับพุทธคุณ ล้ำเลิศนะครับ แล้วก็พุทธศิลปะเนี่ยก็ มีค่าเยอะอย่างมากแล้วก็ รวมระยะ ปีการสร้างก็น่าจะ166 ปี
2401ครับ
2401นะครับ
ที่ว่าจารึกไว้ในพระธาตุพนมจำลองที่กรุงเทพ
ใช่ ใช่ใช่
ครับแต่บัดนี้ได้มาอยู่ที่
วัดพระธาตุพนม
วัดพระพนมและจังหวัดนครพนมของจริงแล้ว
ของจริงแล้ว
นี่คือ
<laughs>
ของดร.นิวัฒน์แล้วก็อาจารย์บำเพ็ญนะครับ
อาจารย์บำเพ็ญเนาะ
มีพระเปียกทองคำด้วยนะครับนี่ครับองค์นี้ครับองค์นี้ครับนี่เป็น
อ๋อใช่ไหม พระเปียกทองคำ
เรียกว่า นี่ครับ
อันนี้ก็สุดยอดนะครับ
ครับผมสร้างสมัยอยุธยานะครับ ก็เรียกว่า
ยอดเลย
มีพระประคำ
อนุโมทนาเจ้าภาพนะครับสาธุ
ครับผม
ร้อย
นี่ครับ พระเมฆพัดก็จะเป็นพระเนื้อเหล็กไหลมีหน้ากากทองคำนะครับ เปิดข้างในจะมีหน้ากากทองคำด้วยครับนี่ครับ
ตัวหน้ากากทองคำตัวใช่ไหมนี่ใช่ไหม
มีครับผมนี่ครับ
อ๋อ
เป็นหน้ากากครับไม่หน้าเงินมีไหมครับหน้าเงิน
หน้าเงิน
ไม่ใช่ว่ามันยังไม่ได้
ตัวนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
มีหน้าเงินอันนั้นเป็นพระเมฆสิทธิ์เมฆพัก
มีลายเนื้อเหล็กไหล
อันนี้เหล็กไหล ครับผม มีเมฆสิทธิ์โอ้โหคาถานี่สวยอย่าง ประคำ
เยอะครับเยอะ อันนี้
เมฆสิทธิ์เมฆพัดมีหลายสีครับ
หลายสี
มีทั้งเมฆสิทธิ์มีเมฆพัดนะครับแล้วก็แม่เหล็กแบบไม่ติดไม่ดูดก็มีแบบที่ดูดก็มี
นี่ดูดนะครับ
อันนี้เป็นแม่เหล็กครับเป็น เหล็กไหลนะครับ ดูดกันเองก็มี บางองค์ไม่ดูดก็คือเป็น เนื้อเมฆพัดนะครับ อันนี้เป็นลูกประคำเรียกว่าประคำสมัย เป็นพระสมเด็จม้วนนะครับ บางท่านก็ ไปแกะออกทีละองค์แล้วไปเลี่ยมคอ ให้เช่าก็มีบางองค์ก็บางคนก็เป็นเส้นเป็นสายครับ นี่เป็นพระเหล็กเนื้อเหล็กไหลนะครับ ซึ่งหายากนะครับ
สวยงามสวยงาม
ลองหาดูที่องค์ไหนที่ถูกใจมากๆมีไหมครับ
โอ้โห
<laughs> หรือเหมือนกันหมดเลย
โอ้
ผมว่าพระชุดนี้สวยนะครับ
ชุดนี้สวยไม่ค่อยซ้ำกันนะ
นะครับผมมีพศข้างหลังนะครับ
สวยสวย
ครับ
ส่วนมากไม่ซ้ำกันเนาะ
ครับผมมันจะมีหลายค่าหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ
หลายพิมพ์มาก
เนี่ยอย่างที่ฝาข้างบนเนี่ย มีพศอยู่ครับ
โอ้นี่ใช่ไหม
ครับผมมีพศ
จะมีอยู่นี่หมดใช่ไหมเนี่ย
มีก็มีครับบางมีลองรื้อดูครับ
อ๋อยังไงมันหลายนะเนาะ
พศอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับโอ้นี่เป็น
24
2411 24
2411 2401
เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นผ้าเนื้อหอมนะครับพวกนี้ครับ ผ้าเรืองแสงก็มีผ้าเนื้อหอมก็มี
สวยมาก
นี่ครับ
โอเค
ก็ถึงมือท่าน มหาเรียบร้อยนะครับ
ถึงมือเรียบร้อยครับถึงมือมหาแล้ว
ครับผมก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
โมทนาโยมพ่อทั้งสองเด้อ
ครับก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ
สาธ
กุดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับกราบนมัสการครับผม
สาธุครับสาธุ